คราวนี้อันสุดท้ายเขาเรียกว่าอำนาจซื้อ ของผู้ใช้ก็คือบริษัทนั่นเอง อำนาจซื้อของบริษัทประเมินได้ยังไงเวลาเราจะไปขายของเราก็ต้องดูว่าเฮ้ยเขาซื้อเยอะมากน้อยเท่าไหนเราจะประเมินยังไง ประเมินแบบไหน แบบที่1เขาเรียกประเมินจาก การจ่ายเงิน ถ้าเรารู้ว่าปีที่แล้วเขาซื้อ ยาฆ่าแมลง10 ล้าน ปีนี้ก็น่าจะ10 ล้านบวกลบจริงไหม แต่ถ้าเราไม่รู้ล่ะก็ต้องไปดูยอดขายเขาประมาณแล้วไปดูในตลาด เขาขายยาฆ่าแมลงนี้ในตลาดเป็นยังไงเดินไปทีไรก็เจอเดินไป10 ล้านก็เจอเดินไป ทุกจังหวัดก็เจอแสดงว่าเขาขายดีเขาขายเยอะ แต่มันก็ได้แค่ประมาณ มีอีกตัวหนึ่งวิธีที่3คือวัดจากกิจกรรม วัดอย่างไร ตามต่อไป เวลาวัด อำนาจซื้อ ของบริษัท ผู้ใช้สินค้าเนี่ยผู้ใช้ มีวัดได้4วิธีวิธีที่1คือวัดจากการผลิต ยกตัวอย่างอันนี้โรงงานผลิตเนาะ ดูจำนวนคน เวลาเลิกงานทีมีจำนวนคนเดินออกมาเยอะมากน้อยแค่ไหนโอ้ถ้าเยอะ ทีเป็นพัน กับเยอะเป็นหลักร้อยกับเยอะเป็นหลักสิบรู้เลย เป็นยังไง อำนาจซื้อเขาจะซื้อยาง เป็นยังไงแผ่นรองยางกาวทารองเท้าขนาดไหน จะซื้อของได้มากน้อยแค่ไหนหรือไกลแค่กระดาษม้วน ถ้ามี10คนกับ100คนกับพันคน นะอันที่2ดูจากถ้าเป็นเหมืองแร่เขาดูที่ปริมาณแร่ที่ขุดได้ หรือขายออกไป นะ มันมี แร่ทองคำเหมืองแร่ถ่านหินอันนี้มันก็ดูจากปริมาณซึ่งเราก็คงไกลตัว อันที่3ก็เรียกว่าดูจาก กิจกรรมทางการเกษตรอันนี้ยังดูจากอะไรถ้าเป็นบริษัทที่ขายเกี่ยวกับปุ๋ยก็ต้องมาดูเกษตรกรรายได้เกษตรกรที่ซื้อเป็นยังไงเป็นชาวบ้าน เป็นระดับนายทุนหรือใครหรือดูจากเนื้อที่ ที่เพาะปลูก พอไปดูซิ ปลูกไร่หนึ่งกับปลูก10ไร่กับปลูก100ไร่ใช้ไม่เหมือนกันนะ คนที่ซื้อ มีอำนาจซื้อไม่เหมือนกันระหว่างเกษตรกรที่มีพื้นที่แค่1ไร่ กับมีพื้นที่10ไร่กับมีพื้นที่100ไร่เขาจะซื้อปุ๋ยทีเราจะขายให้ใครล่ะ ถ้าเรารู้ว่าเขามีพื้นที่ขนาดไหนเราก็ขายของเขาได้เยอะหน่อย ด้านสุดท้ายถ้าเป็นกิจกรรมการก่อสร้าง พวกไม้อัดไม้ อิฐปูนกระเบื้องทรายเหล็กอะไรก็แล้วแต่วัดจากอะไร อาคาร โอ้โห ผลิต หรือก่อสร้างหมู่บ้าน ประมาณ1,000 กว่าหลังคาเรือน หรือคอนโดมิเนียมสูงประมาณ100 ชั้น มีไม่ถึงนะในประเทศไทย 50 ชั้นก็เก่งแล้วอย่างนี้ หรือแค่ 8 ชั้น ส่วนใหญ่ 8 ชั้นก็ low rise ก็เป็นคอนโดมิเนียมพวกแบบเตี้ย ถ้ามากกว่า 8 ก็สูงก็ต้องสร้าง EIA เขาก็เลยบอกมี 8 ตัดที่ 8 ชั้นหน่อย อันนี้เขาเรียกว่าดูจากกิจกรรมที่ซื้อ กิจกรรม นะครับ เมื่อจบจากผู้ใช้สินค้าอุตสาหกรรมไปแล้ว คราวนี้เรามาดูผู้ซื้อ สินค้าอุตสาหกรรมบ้าง มันแตกต่างจากผู้ใช้ยังไงอ่ะ เรามาเริ่มต้นแตกต่างกันตรงนี้ ในหนึ่งบริษัทเนี่ย มันมีผู้ใช้ ก็คือแผนกอื่นๆ ในบริษัทเป็นผู้ใช้ แต่ผู้ซื้อคือในหนึ่งบริษัทคือแผนกใคร จัดซื้อนั่นเอง ดังนั้นแตกต่างกันที่หน้าที่ในการซื้อของ นะครับ หน้าที่ในการซื้อของก็คือในบริษัทนั้นก็คือใครแผนกจัดซื้อนั่นเอง ดังนั้นสไลด์ก่อนหน้าที่บอกผู้ใช้มันคือใครก็ได้เยอะแยะไปหมดเลยในอุตสาหกรรม แต่ผู้ซื้อมันโฟกัสมาที่คนนี้ มันโฟกัสมาที่ฝ่ายจัดซื้อ แสดงว่าฝ่ายจัดซื้อนี่รวยไหมเนี่ย รวยเนาะ เก่งไหมเก่ง มี power มีอำนาจในการต่อรอง ต้องต่อรองให้เก่ง ความเก่งเขาคือต้องต่อรองให้ได้สินค้าราคาถูกเพื่อเอาส่งถอยไปให้กับผู้ใช้ก็คือบริษัทนั่นเอง เมื่อเรารู้คำว่าผู้ซื้อเราก็มาแบ่งประเภทของผู้ซื้อกันหน่อย มีอยู่ 3 ประเภท ประเภทที่ 1 คือผู้ซื้อธุรกิจขนาดเล็ก ประเภทที่ 2 ธุรกิจขนาดใหญ่ ประเภทที่ 3 เขาเรียกว่าตัวแทนจัดซื้อ เอาซอร์สนั่นเอง ผู้รับเหมา จัดซื้อจัดจ้าง วิธีอะไรก็แล้วแต่เป็นผู้ที่ จัดซื้อเป็นผู้ที่มาเอาซอร์สเรามาดูอันแรกแบบแรกเขาเรียกว่า ธุรกิจขนาดเล็กไม่ต่ำกว่า101 100 คน ต่ำกว่า100 คนเนี่ยถือว่าเป็นธุรกิจขนาดเล็ก มีผู้จัดการคนเดียว หรือบางทีเป็นเจ้าของด้วย เป็นบัญชีด้วย เป็นการตลาดด้วย เป็นพนักงานยกของเองด้วย ดังนั้นการตัดสินใจซื้อของเขาเป็นยังไง คนเดียวครับ เป็นของเจ้าของกิจการคนเดียว มีความคล่องตัวไหม อยากซื้อก็ซื้อเลย การตัดสินใจสูง ไม่อยากซื้อก็คือไม่ซื้อ ทำพอใจเขาก็ซื้อ ไม่พอใจเขาก็ไม่ซื้อ มาแบบที่ 2 ธุรกิจจัดซื้อ ในธุรกิจขนาดใหญ่ มีความซับซ้อนมาก ยุ่งยากวุ่นวาย เพราะอะไร เพราะมันไม่ได้จะซื้อกันได้ง่าย ๆ นะ มันซื้อต้องมีการอนุมัติใช่ไหม มันต้องทำหน้าที่แต่ละหน้าที่ไว้ไม่ได้รวมไว้อยู่แค่คนเดียว มันจะซื้อฝ่ายซ่อมบำรุงก็ต้องไปขอผู้จัดการฝ่ายก่อน จะไปฝ่ายผู้จัดการแผนกผู้จัดการฝ่ายซ่อมบำรุง ถ้าผลิตก็ต้องมาซื้อจากผู้จัดการตัวใหญ่ ฝ่ายมาแผนกแล้วมาส่วนแล้วก็มาถึงขึ้นมาซื้อได้ ถึงส่งมาให้ฝ่ายจัดซื้อ เพราะฉะนั้นการซื้อ มันเป็น เฉพาะฝ่ายจัดซื้อเท่านั้น แต่สเปคหรือการ รับผิดชอบอะไรทุกอย่างก็ต้องรู้ด้วยเนาะ ในกรณีที่เป็นสินค้าราคาสูง ฝ่ายจัดซื้อรับผิดชอบเองได้ไหมไม่ได้ ก็ต้องส่งไปให้ผู้บริหารระดับสูง อันนี้ผมตกไป ผู้บริหารระดับสูง นะครับ แล้วก็ในส่วนของการซื้อ ต้องให้ตรงกับความต้องการ ตรงกับความต้องการมีอยู่4อันหนึ่งคือ คุณภาพต้องได้ ต้องมีการบริการจากผู้ขายด้วย เพราะบางทีถ้าไม่บริการซื้อมา ก็ เคลมไม่ได้ใช่ไหม แล้วที่สำคัญเป็นหน้าที่ของฝ่ายจัดซื้อคือต้องเลือกแหล่งที่เสนอขายให้ดีที่สุดก็คือเปรียบเทียบราคา แล้วก็ต้องมีสำรองไว้ด้วย เพื่อกรณีฉุกเฉินหาของไม่ได้โรงงานต้องผลิต และเจ้านั้นส่งมาไม่ได้ก็ต้องมีฉุกเฉินสำรองไว้ คราวนี้เรามาประเภทที่ 3เขาเรียกว่าตัวแทนซื้อ ตัวแทนซื้อคืออะไร คือบริษัทรับจ้างที่มีความชำนาญในการซื้อสินค้า ยังไม่พอซื้อปั๊บเขาบริหารจัดการคลังสินค้าให้ด้วย หาวัตถุดิบ บริหารให้เพียงพอการผลิตด้วย แล้วต้องประหยัดด้วย เพราะว่าเราต้อง จะจ้างเขาแล้วนี่ก็ต้องใช้ให้คุ้ม ซื้อด้วยบริหารคลังวัตถุดิบด้วย ยังไม่พออีก พอเวลามีของไปก็ต้องตรวจรับจ่ายนับ วัตถุดิบในคลังให้เราด้วย ยังไม่พอถ้ามันมีสินค้าที่เสื่อมสภาพ ต้องเช็คออกมา ต้องบริหารให้ดีเพราะเราจ่ายตังค์ให้เขาบริหารค่าจัดการไง เนี่ยเขาเรียกว่า outsource ซึ่งบริษัทใหญ่ๆ ส่วนใหญ่ก็มักจะทำกัน outsource ออกไปเลยขี้เกียจทำละ อันนี้เหตุผลที่ต้องใช้คือ เพราะว่าบริษัทเหล่านั้นเขาเชี่ยวชาญด้าน การจัดการสินค้าคงคลัง หรือเชี่ยวชาญในด้านการจัดซื้อ รู้แหล่งสินค้าซื้อดี และคุ้มค่า มากกว่ามีฝ่ายจัดซื้อเอง ฝ่ายจัดซื้อก็ได้แค่ซื้อ แต่อันนี้คือเหมาหลงจ้งเลย มีทั้งคลัง มีทั้งบริหารคลังสินค้า ซื้อสินค้า บริหารสต็อกให้เราด้วย ส่ง supply มาให้ผลิตด้วย ส่งมาไม่พอก็เคลมได้อีก อย่างนี้ เป็นต้น